อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราว เฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ้า ข่าวคราวตี้ไหนไผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจ๋ตั๋วแน่นอน ตี้ภาคเหนือ
ปิ๊กมาช่วงนี้เจ้าคุณผู้ชม ช่วงของอู้จ๋าสนทนากั๋นเนาะ ถ้าอู้เถิงเรื่องของงาน OTOP หลายคนชอบ
ชอบ อันนี้ก็ชอบไป
<laughs> อยากจะไปกั๋น เพราะว่าเปิ้นรวบรวมสินค้าผลิตภัณฑ์ดีๆ ตี้ขึ้นชื่อมาไว้ในงานเดียว
แม่นเจ้า
เฮาไปเตื้อนึ่งเฮาก็คุ้ม เตื้อนี้จะเป๋นก๋านจัดงาน OTOP ระดับภูมิภาคนะเจ้าคุณผู้ชม ตี้จังหวัดละปูน รายละเอียดจะเป๋นจาใด มีของอะหยังเด็ดๆ เด่นๆ มาในงานกั๋นพ่อง จัดกั๋นตี้ไหนวันไหน วันนี้ต้องบอกว่าเฮาได้รับเกียรติเจ้าคุณผู้ชม ต้อนฮับทางด้านของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดละปูนเจ้า ท่านผู้ว่าสันติธร ยิ้มละไมเจ้า
ครับ สวัสดีครับ
ท่านผู้ว่าสวัสดีเจ้า
สวัสดี
สวัสดีครับ น้องออฟ น้องออมสินครับ โอ้ย ยินดีครับ
เจ้า ต้องบอกว่าหมู่เฮาก็ดีใจ๋เจ้า ท่านผู้ว่าตี้ท่านผู้ว่าได้มาเยี่ยมมาเยียนในรายการเจ๊านี้ตี้ภาคเหนือ ต้องบอกว่าเป๋นครั้งแรก
ครับ
นะเจ้า ตี้ได้มาในรายการของเฮา เจ้า โตย ปกติจะปะกั๋นในข่าวต๋ามภารกิจของท่านผู้ว่าอยู่เหมือนกั๋นนะเจ้าเตื้อนี้ก็ได้มานั่งอู้จ๋ากั๋นในรายการ
ครับ ขอบคุณมากฮะ ครับ
พูดถึงท่านผู้ว่าแนะนำจังหวัดละปูน หื้อปี้น้องตี้ผ่อกอยเฮาอยู่ได้ฮู้จักจังหวัดละปูนสักหน้อยนึ่งเจ้า
ครับ ก็ต้องเรียนท่านผู้รับชมอยู่ทาง NBT North นะครับ จังหวัดลำพูน พูดจริงๆ ก็เป็นจังหวัดที่มีพื้นที่เล็กที่สุดในภาคเหนือนะครับ
เจ้า
แล้วก็มีประชากรอยู่ไม่ถึง 400,000 คนนะฮะ
เจ้า
แต่ต้องเรียนว่าเราเป็นจังหวัดที่มีความเก่าแก่ที่สุดในล้านนา ปีนี้ 1,340 กว่าปีแล้วนะครับ ลำพูนยังมีจุดแข็งอีกหลายเรื่องนะครับ เรามีนิคมอุตสาหกรรมที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือ ซึ่งทำให้ถึงแม้ว่าเราจะเป็นจังหวัดที่เล็กที่สุด แต่เรามีรายได้ต่อหัวประชากรนี่สูงที่สุดของภาคเหนือนะฮะ เจ้า 200,000 กว่าบาทนะครับ เรามีสินค้าผลิตภัณฑ์ต่างๆ มากมายนะครับ ผลไม้ที่ขึ้นชื่อนะฮะ เจ้า ลำไย ผ้าทอยกดอกนะครับ ผ้าฝ้ายต่างๆ ของลำพูนนี่ชื่อเสียงโด่งดัง ผมตอนนี้ก็ประกาศไปหลายงานแล้วนะฮะ ว่าถ้าในเรื่องผ้าเนี่ย ลำพูนน่าจะเป็นเมืองหลวงของ
ผ้าไทย
ผ้าทางภาคเหนือนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็พยายามจะนะฮะ ปรับวิสัยทัศน์ของจังหวัดนะครับ ผมมารับตำแหน่งเมื่อ 1 ตุลา 65 นะครับ เจ้า ก็มีการปรับวิสัยทัศน์ของจังหวัด ซึ่งเดิมเราจะเป็นเมืองแห่งความสุขบนความพอเพียง
เจ้า
นะฮะ หันกลับมาใช้นะครับ ในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์
เจ้า
ทั้ง 5F ที่ว่าเนี่ยนะครับ ภายในสิ้นปี 70 นะครับ จังหวัดลำพูนตั้งเป้าว่าเราจะเป็นเมืองเศรษฐกิจสร้างสรรค์บนความพอเพียงนะครับ แล้วก็ขับเคลื่อนเมืองลำพูนไปพร้อมๆ กัน 4 ด้าน นะครับในด้านแรกซึ่งเราความเป็นเมืองเก่าของเราเราอยากจะเป็นเมืองวัฒนธรรมเชิงอัตลักษณ์วิถีแล้วก็เน้นท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์นะครับ
เจ้า อื ม
ในมุมเมืองที่2ที่เรามีนิคมอุตสาหกรรม
เจ้า
เจ้า
นะเราก็อยากเป็นเมืองอุตสาหกรรมแต่ต้องวงเล็บนิดนึงนะต้องเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
อื
แล้วก็
อืม
ม
เน้นจุดเด่นของเราก็คือในเรื่องหัตถอุตสาหกรรม
เจ้าเป็นเจ้าใดเจ้า
ทั้งผ้าทั้งไม้นะฮะแกะสลักอะไรต่างๆนะครับรวมทั้งในส่วนของในการที่จะทำอย่างไรให้เกิดการพัฒนาเศรษฐกิจสร้างสรรค์
อ๋อ
เจ้า
นะครับในเรื่องการเกษตรที่เรามีชื่อเสียงไม่ว่าจะเป็นลำไยรวมทั้งตอนนี้ก็มีมะม่วง
เนาะ
นะครับแล้วก็มีผลไม้ชนิดอื่นๆด้วย
เจ้า
เจ้า
นะครับ ก็พยายามปรับ นะฮะให้มาเป็นเมืองแห่งเกษตรในเชิงสุขภาพ นะเพราะว่าโดยพื้นที่แล้วจริงๆตอนนี้สารเคมีเยอะมาก
อืม
นะครับตอนนี้เราพยายามปรับเปลี่ยน มาใช้เกษตรปลอดภัยเกษตรอินทรีย์
เจ้า
นะครับแล้วก็ใช้นวัตกรรมทางเทคโนโลยีการเกษตรเข้ามานะครับสุดท้ายนะฮะเราก็คงยังอยากจะเป็นเมืองแห่งความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนพี่น้องประชาชนมีความสุข
เจ้า
นะครับมีความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินในเรื่องหมอกควันไฟป่า
เจ้า
รักทรัพยากรธรรมชาติต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นงาน OTOP ภูมิภาคภาคเหนือที่ จะมาจัดที่ลำพูน
อืม
อันนี้ก็จะสอดคล้อง กับวิสัยทัศน์ของจังหวัดลำพูนเป็นอย่างยิ่งเลยเพราะว่าในเรื่องของ OTOP เนี่ยมันก็จะเป็นการเสริมนะฮะในเรื่องการสร้างงานสร้างรายได้สร้างอาชีพ
เจ้า
เจ้า
พัฒนาผลิตภัณฑ์ต่างๆซึ่งมันก็จะมุ่งไปสู่การเป็น นะเศรษฐกิจสร้างสรรค์
อ
นะครับซึ่ง
ืม
อืม
สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของจังหวัดนะครับเรามีการบูรณาการทุกภาคส่วนนะครับร่วมกันนะครับภายใต้แนวคิดที่หลายท่านอาจจะเคยได้ยินแล้วนะครับก็คือลำพูนไม่ลำพังรวมพลังเพื่อลำพูนครับ
เจ้า <laughs> เจ้า
เจ้า
ชอบขนาดเลยลำพูนไม่ลำพัง
ครับ
แสดงว่าไปอยู่ลำพูนแล้วจะ ไม่โดดเดี่ยว
ถูกต้องฮะถูกต้องครับ
<laughs> ไม่ลำพังจะได้ไปอยู่แบบม่วนมีความสุขนี่คือเป็นสี่ด้านตีทันผู้ว่าได้บอกเฮาแล้วก็เชื่อว่าเป็นไปได้อย่างแน่นอน
ม่วน
ครับ
นะเจ้าตามตีทันผู้ว่าได้มีการกำหนดวางระยะเวลาเอาไว้
เจ้า
ปิกมาถึงงานใหญ่ของเฮานะเจ้าท่านผู้ว่าของผลิตภัณฑ์ตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นส่วนเล็กส่วนน้อยแล้วก็หอมหอมก็คือไส้อั่ว
ครับ
<laughs> ไส้อั่วตังหิมเฮานี่ตัวเดี๋ยวเขาจะ
ผมก็ยังไม่ได้ทานข้าวมาเหมือนกันนะเนี่ย
ทานเลยทานเลยไหมคะ
<laughs> ยังฮะยังฮะ
<laughs> ยังนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะได้มาอู้รายละเอียดกันเจ้าคุณผู้ชมอู้ถึงเรื่องงานนี่ถือว่าเป็นงานใหญ่และเหมือนที่ท่านผู้ว่าได้บอกว่าจะได้มาเสริมตัวสอดคล้องกันกับทางจังหวัดตัวมันเริ่มต้นมีความเป็นมาที่มาที่ไปของงาน
ครับ ครับ ครับ
OTOP ระดับภูมิภาคละปูนนี่จะได้เจ้า
คือ จริงๆงานOTOP ภูมิภาคเนี่ยนะฮะกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยนี่ก็จัดมาผมเข้าใจว่าเป็นหลายสิบปีแล้ว
อื
เจ้า
นะครับก็สลับสับเปลี่ยน
ม เจ้า
นะครับโดยหลักก็จะจัดในทั้ง5ภูมิภาค นะครับของภาคเหนือเองก็ทั้งลำปางเชียงใหม่เชียงรายอะไรต่างๆเนี่ยจัดไปแล้ว นะครับแต่ว่าต้องยอมรับว่าลำพูนเราอาจจะเป็นจังหวัดที่เล็กนะฮะที่ผ่านมายังไม่เคย ได้รับเกียรติจากกรมการพัฒนาชุมชนให้มาเป็นเจ้าภาพในการจัดนะครับปีนี้ถือว่าเป็นโชคดีนะฮะที่ทาง
อืม
กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยเล็งเห็น นะครับแล้วก็มอบให้ทางจังหวัดลำพูนเป็นเจ้าภาพนะครับในช่วงวันที่
เจ้า
22 ถึง 28 เมษายนนะฮะ
อืม เจ้า
ก็ต้องเรียนว่านะครับงานนี้ก็คงนะครับเป็นการนะครับเพิ่ม นะครับช่องทางทั้งในเรื่องของการจำหน่าย
อืม
และช่องทางในเรื่องของการตลาดด้วยสำหรับผลิตภัณฑ์ OTOP ทั้ง 76 จังหวัดทั่วประเทศ
โอ
อื้ม
ซึ่งจากเดิมอาจจะขายอยู่ในพื้นที่ตัวเอง
เจ้า
เจ้า
นะหรืออย่างมากก็ในภาค นะครับแต่การจัดงาน
อืม
OTOP ภูมิภาคนี้จะเป็นการตัวเสริมให้นะครับทั้ง 76 จังหวัดนะครับสามารถนำผลิตภัณฑ์
อ
ที่มีชื่อเสียืงที่ในระดับ
ม
3 ดาว 4 ดาว 5 ดาว
เจ้า
อ๋อ
ต่างๆนะครับนำมาเผยแพร่
โอ้โ
ให้แก่
เจ้า
ห
จังหวัดอื่นๆ หรือภูมิภาคอื่นๆได้รับ
อ๋อ
เจ้า
ทราบได้เห็นของดีของเด่น
อ
นะครับปีนี้ก็
เจ้า
ืม
จัด ทั้ง 5 ภาคนะครับที่ฉะเชิงเทราจัดไปแล้ว
เจ้า
ของเรานี่จะเป็นครั้งที่2นะครับ
เจ้า
เจ้า
หลังจากนี้ก็จะมีที่บึงกาฬนะครับมีที่ภูเก็ตมีที่นครราชสีมา
อ๋อ อื
นะครับก็
อืม
ม
จะสิ้นสุดประมาณสักเดือนกรกฎาคมนะครับก็
เจ้า
เจ้า
ถือได้ว่าเป็นงานที่ดีนะครับก็เป็นการอย่างที่ผมได้นำเรียนนะกระจาย นะครับเผยแพร่ผลงานผลิตภัณฑ์ OTOP ทั้งหลายแหล่นะครับทั้ง 5 ประเภทนะทั้ง
อื
5 ประเภท
เจ้า
ม
ให้แก่พี่น้องภาคอื่นๆได้
เจ้า
เออ
รับทราบนะครับแล้วก็ถือได้ว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากให้กับพี่น้องชุมชนได้เป็นอย่างดีนะครับหลังจากที่โควิด
เจ้า เจ้า
อาจจะทำให้ นะฮะเงียบเหงามา 3 ปีนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้ก็ถือได้ว่าเป็นกิจกรรมดีๆแล้วก็จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากเพิ่มเติมอีกส่วนหนึ่งครับ
เจ้า
เจ้าถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะเจ้าเพราะว่า
เจ้า อืม
เอาของผลิตภัณฑ์ OTOP ของทั่วประเทศมาจัดไว้ที่จังหวัดลำพูน
ครับ ครับ
อ๋อ
เจ้า
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนเพราะบางคนได้ยินแค่ว่าแบบงาน OTOP OTOP อาจจะคิดว่าเป็นแค่ของในจังหวัดนะเจ้าท่านผู้ว่าเพราะบางคนบอกว่าเฮาป้ากันมาเฮาได้ยินกันมาละ
ครับ
แม่นึกว่าของจังหวัดอีเนาะ
อ่ะจัดงานนึกว่าเป็นของจังหวัดนึกว่าเต็มตีคือในภาคเหนือ
เจ้า
ครับ
ปรากฏว่าเป็นของ
ทั้ง 76 จังหวัดนะ
อ๋
อืม
ทั้ง 5 ภาค
อ
รวบรวมมาไว้เลยอีนะเจ้า
นะครับจะรวมมาไว้ที่งาน OTOP ภูมิภาคลำพูน 22-28 เมษายนครับ
อืม
อืมยิ่งใหญ่จัดงานจัดใหญ่เลยแล้วผลิตภัณฑ์ยังของเฮาเองตีเฮามีการไป
แม่นเจ้า
ออกแสดงในงานเตือนนี่ยังของละปูนเองเฮามีอย่างจะได้ของเจ้าท่านผู้ว่า
ครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตเรียนเพิ่มเติมนิดนึงคือโดยหลักเนี่ยนะฮะ OTOP ก็จะมีอยู่ 5 ประเภทด้วยกัน
อ
อืม
สินค้า
า
OTOP นะครับก็มีตั้งแต่ 1 ก็เครื่องดื่ม นะฮะ2ก็อาหาร
เจ้า
3 ก็ผลิตภัณฑ์ผ้า
เจ้า
นะครับ4ก็พวกของใช้ของที่ระลึกของตกแต่งบ้าน
เจ้า
แล้วก็สุดท้ายคือสมุนไพร
อืม
ในงานวันที่ 22-28 เนี่ยนะครับ
เจ้า
ในพื้นที่ที่จัดงานเราเนี่ยนะฮะ จริงๆ 40 กว่าไร่
โอ
40 กว่าไร่นะครับแต่ว่าในพื้นที่ที่จัดงานโดยตรงเนี่ยจะประกอบไปด้วยเต็นท์โดม
้
เจ้า
เจ้า
นะครับขนาด 20 คูณ 60 กว่าเมตร
อืม
นะครับแล้วก็แอร์เย็นฉ่ำ
<laughs> อันนี้สำคัญก็เจ้า
นะฮะแอร์เย็นฉ่ำมากนะครับกับอุณหภูมิที่ร้อนเหลือเกินนะเมื่อกี้ 42
เจ้า
เจ้า
องศา
เจ้า
นะครับเพราะนั้น
เย็นฉ่ำ
ใน 3 เต็นท์นี้จะมีบูธ นะครับจาก 76 จังหวัด
เจ้า
นะฮะใน 5 ประเภทที่ผมได้นำเรียนเนี่ยนะครับ 270 บูธ
โอ
โอ
270
้
้
บูธนะครับแล้วยังมีพิเศษก็คือมีบูธอาหารชวนชิม
เจ้า
นะครับพิเศษเลยจาก
อืม
20 จังหวัด
เจ้า
นะฮะที่คัดมาพิเศษทั้งเหนือใต้ออกตก
ครบถ้วน
ภาคกลางกรุงเทพ
อือหือ
อาหารทุกชนิดนะครับอีก
เจ้า
20 บูธ
โอ้โห
ก็รวมกันแล้วเกือบ 300 บูธเกือบ 300 บูธ
เกือบ 300 บูธ
นะครับ
อืม
ในส่วนของลำพูนเองก็คงต้องเรียนว่าอยู่ที่หน้า ของท่านเนี่ยนะฮะในส่วนของ
เจ้า
อาหาร นะฮะแน่นอนนะครับจริงๆตัว
ไส้อั่ว
จริงๆไฮไลท์จริงๆจะอยู่ที่นี่ฮะ
ของดี อันไหนเจ้า
ลำไย
ลำไย
อบแห้งสี
อบแห้งเนื้อเจ้า
อ๋อ
ทองซึ่งเป็นสินค้า GI 1 ใน 4 สินค้าของจังหวัดลำพูน
เจ้าอยู่ตรงนี้เลยลำไย
นะครับอันนี้เป็นตัวท็อปส่วน ที่ไม่แพ้กัน
เจ้า
นะฮะนะครับหน้าน้องออมสินนั่นนะฮะไส้อั่วนะครับแคบหมู
เจ้า โอ้โห
น้ำพริกหนุ่ม นะฮะ
สุดยอดเลยเนาะ
อันนี้ก็เป็นสุดยอดของลำพูนต้องเรียนว่าลำพูน
อ๋อ
1,400 ปีนะครับ นะฮะอายุของ
เจ้า ของแคบหมู <laughs>
เมือง อายุของเมืองเพราะฉะนั้นอาหารพื้นเมืองผมยืนยันว่าเราไม่แพ้ จังหวัดอื่นๆในล้านนา
อื
นี
นะฮะจังหวัด
มอันนี้คือเล็งแล้วนะเล็งบูธของกินไว้ละ
่ ใช่
ใน
ไส้อั่วก็ล้ำแคบหมูก็เหมาะ
ครับ
น้ำพริก
ลำไยก็เหมาะ
ครับ
ตอนนี้เองเนี่ยลำไยสดๆเนี่ย
ยังตอนนี้ยัง
ฮิตมากเนาะ
ใช่ใช่ช่วงนี้มีเครื่องดื่มน้ำลำไยสด
น้ำลำไย โอ้โหมันดับกระหายนะเจ้านะว่า
ครับ ครับ ถ้าไปรับประทานที่ลำพูนจะอร่อยกว่า
กว่านี้โอ้โ
ปกติ
อืมต้องเจอจนไปแอล
ห
นะฮะ
งานละ
นะครับในส่วนของเครื่องดื่มเองก็อย่างที่เรียนนะครับเราก็มี
เจ้า
น้ำลำไยแล้วก็น้ำสมุนไพรอะไรต่างๆในส่วนของผ้าอันนี้แน่นอนนะครับจุดเด่นของลำพูน
อืม เจ้า
เจ้า
ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผ้ายกดอกนะครับทั้งผ้าฝ้ายผ้าไหมต่างๆผมเพิ่งไปออก
เจ้า
OTOP ที่กรุงเทพ
เจ้า
นะครับ5วัน
เจ้า
นะฮะยอดขายเกือบ9ล้านบาท
โอ้โ
โอ
เฉพาะผ้านะ
้
ห
เฉพาะผ้า นะครับเพราะนั้นก็ถือได้ว่าผลิตภัณฑ์ผ้าก็จะเป็นผลิตภัณฑ์เด่นของลำพูนนะครับตอนนี้เราก็มี
เจ้า
ทั้งในส่วนของเมื่อกี้เรียนไปแล้วนะครับผ้าทอผ้าไหมยกดอก
เจ้า
ในส่วนผ้าฝ้ายเองทอมือ
อืม เจ้า
นะครับงานที่ ป่าซาง
อืม
นะครับเพิ่งจบไป
เจ้า
นะครับ3งานที่แม่แรงนะครับมีทั้งในส่วนของ ผ้าบาติกด้วยเมื่อกี้นี้ท่านนะคุณเจ้าของแพรอุไรบาติกนะครับอันนั้นที่กองงาม
อืม เจ้า เจ้า
3งาน ในเดือนปลายเดือนมีนาถึงต้นเมษาเนี่ยผมว่ายอดจำหน่าย
เฉพาะผ้า
น่าจะ 6 ถึง 70 ล้านบาท
โอ้โ
อืม
นะครับ
ห
คนแน่นมากผมว่าคนเยอะมากนะฮะสงสัยหนีฝุ่นจากเชียงใหม่ไป นะครับวันนั้นก็
<laughs> ไปเลือกผ้างามๆเจ้า
ไลน์คุยกับท่านผู้ว่าเชียงใหม่ว่าสงสัยวันนั้นเชียงใหม่ work from home นะฮะคนเชียงใหม่เลยหนีไปช็อปที่บ้านดอนหลวงหมดนะฮะก็ต้องเรียนจริงๆก็5วัน
อ๋อ
ยอดขาย
ทะลุทะลวง
4-50 ล้าน
คนแน่นทุก
อ๋อ
นี่
วันเลยเนาะเจ้า
แม่นแม่นแม่น
คนไม่มีที่เดินต้องเรียนตามตรง
อืม
นะครับนอกเหนือจากนั้นเราก็ยังมีนะครับผ้าของชนเผ่า
เจ้า
นะฮะที่ลำพูนนี่มี5ชนเผ่านะครับไทยยวนไทยลื้อไทยยองมอญ แล้วก็
อืม
กะเหรี่ยง
อืม
นะครับเพราะนั้นในแต่ละกลุ่มชาติพันธุ์นะครับก็มีผ้าในสไตล์ของตัวเองแล้วก็
เจ้า
เจ้า
แน่นอนที่ลี้ก็ ผ้าทอหลงลี้นะฮะอันนี้ก็เป็น GI
อ
ของจังหวัด้
หลงลี
ืม
ลำพูนอีกตัวหนึ่ง
บ่ค่อยได้ยินเนาะ
แม่นเจ้าบ่เคย
นะฮ
หลง
ได้ยิน
ะอันนี้เป็น GI ด้วยเพราะนั้นเดี๋ยวในงานนี้นะฮะได้เจอแน่นอนนะเพราะนั้นก็
ลี้
คุณออฟคุณออมสินก็เตรียมเงินอย่างเดียวฮะ
เจ้า เท่านั้นเลยเหรอเจ้า
เตรียมเงินอย่างเดียว
บัก
ล้มละลายแล้วแหละไป
นะฮะ อาจจะต้องสัก
หลัง
รอบนี้
5 หลักขึ้น
สงกรานต์มา
นะครับต้องเรียนในเรื่องนี้นะครับในส่วนของผลิตภัณฑ์อื่นนะครับก็อย่างที่เรียนนะครับสมุนไพรเราก็จะเป็นในส่วนของตัวที่เป็นส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องสำอาง
อ
เจ้า
นะครับที่แปรรูปมาจากลำไยอันนี้ขายดีมากที่ของบ้านโฮ่ง
ืม เจ้า อ๋อ
นะครับแล้วก็รวมไปถึงของใช้ของตกแต่ง
อืม
ที่ระลึกต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของปูนปั้นไม้แกะสลัก
เจ้า
นะครับเครื่องเซรามิกอะไรต่างๆอันนี้ถือได้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ OTOP ทั้ง5ประเภทที่ลำพูนจะเอามานะครับแสดงในงานด้วยครับ
เจ้า
อืมนะเจ้าก็ถือว่าเป็นของดีของเด่น
อืม แม่นเจ้า
ของละปูนของเฮาติจะได้เอามาโชว์ในงานในเตือนนี่โตยอู้ถึงนอกจากผลิตภัณฑ์นอกจากเกือบ300บูธที่ท่านผู้ว่าบอกว่าเฮาจะได้ไปเดินแอลได้เดินจิมเดินซื้อของกันแล้วกิจกรรมภายในงาน
ครับ
มีให้คนที่ไปแอลงานได้ร่วมก็เจ้า
ครับนอกจากที่เรียนนะฮะก็มีกิจกรรมต่างๆมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นการแสดงศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้าน
อืม
นะครับการแสดงดนตรี
อืม
นะจริงๆเขา list รายชื่อศิลปินมาเยอะมากผมเข้าใจว่าศิลปินดังภาคเหนือทั้งหมด
เจ้า
มาเล่นในงานนี้แน่นอน
จองคิวกันไว้แล้ว
นะฮะ
คิวนี่ต้องเล็งแล้วต้องไป
ครับ แล้วก็คงจะมีในช่วงของนาทีทองอัน
อืม
เจ้า
นี้นะฮะเพื่อเป็นการกระตุ้นส่งเสริมการขายแล้วก็มีการจับฉลากผมเข้าใจว่าชิงรางวัลมูลค่ารวมนี่เป็นแสนบาท
เจ้า
นะครับเพราะนั้นก็ถือได้ว่านอกเหนือจากนะครับมา
อ๋อ
เดิน ชมเดินชิม นะครับเดินช็อปแล้วนะครับก็จะได้รับความอิ่มตาอิ่มใจในส่วนของศิลปวัฒนธรรมการแสดงความสนุกสนานต่างๆรวมทั้งถ้ามีโชคก็อาจจะได้ นะฮะลุ้นรางวัลกลับบ้านด้วยครับ
เจ้า
เจ้า
อ่านี่เป็นคนดวงดีอยู่
เออ <laughs> ต้องไป
<laughs> เดี๋ยวจะไปตีงานนี่แหมสักรอบหนึ่งว่าจะเป็นคนดวงดีแต่ก็จัดตีไหนวันเวลาแหมสักกำหนึ่งเจ้าท่านผู้ว่า
เจ้า
กับโอท็อปภูมิภาคนะครับภาคเหนือนะครับครั้งนี้ที่ลำพูนนะครับจัด
เจ้า
วันที่ 22 นะถึง 28 เมษายน 2566 นะครับแล้วก็ ตั้งแต่เวลา 10 โมงเช้า นะครับถึงประมาณ 3 ทุ่ม นะครับบริเวณสถานที่เอกชน นะฮะหมู่ที่ 2 บ้านแม่สารป่าแดดนะครับถนนลำพูนดอยติ นะครับตำบลเวียงยองอำเภอเมืองลำพูนก็สถานที่นี้ก็จะเป็นสถานที่ที่จัดงานหลักๆของจังหวัดอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นงานลำไยงานของบริษัทประชารัฐรวมทั้งงานกาชาดด้วยนะครับ
เจ้า
อืม
พื้นที่กว้างขวางนะฮะ40 กว่าไร่แล้วก็
เจ้า
แอร์เย็นฉ่ำ
อืม
นะครับที่จอดรถ
เพียงพอ
นะครับ
สะดวกสบายนะเจ้า
ฟรี สะดวกสบาย นะครับเพราะนั้นก็เชิญชวนพี่น้องนะครับคงไม่เฉพาะทางลำพูนหรือทางเหนือนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับพี่น้องที่อยู่ทั่วประเทศ
เจ้า
รวมทั้งนักท่องเที่ยวต่างชาติด้วยนะครับก็ มาที่เดียวที่ลำพูนท่านเหมือนกับได้ไปเที่ยวทั้ง76จังหวัด
เจ้า7 วันเต็มๆนะเจ้า7
ครับ
วันเต็มๆอู้ถึงก็จะจัดวันที่22นี้แล้วก็แหมแค่
ครับ
ไม่กี่วันนี้เองเนาะ
2 วัน
2 วัน
2 วัน
วันเสาร์
ตอนนี้ความพร้อม เต็มร้อยเกินร้อย
น่าจะสัก 120%
โอ
โอ้โ
นะ
้
ห
เกินแล้ว
น่าจะ 120% ตอนนี้รอแต่ว่านักท่องเที่ยวนักชิม
โอ้โห เห็น
เกมสตางค์
นักชม
เห็น
แล้วเนาะ
นักช็อปมา
ท่านผู้ว่าอู้120แล้วมียิ้มมุมปากเล็กๆ <laughs> เกินร้อยเกินร้อย
ครับ
ก็ได้ความตีเหมือนที่ท่านผู้ว่าได้บอกว่าจังหวัดลำพูนเขาเป็นจังหวัดน้อยๆแต่ครั้งนี้ถูก
ครับ
คัดเลือกเปิ่นก็ต้องยังเห็นศักยภาพของลำพูนบอกแปลกเจ้าตอนนี้
ครับ
120% อันวันที่ 22ก็ต้อง200%เลยก็เจ้าท่านผู้ว่า
เตรียมพร้อมขนาด
น่าจะอย่างนั้นนะต้องเรียนว่าตอนนี้เราพร้อมนะครับเราพร้อมแต่ก่อนถ้าเป็นไปได้ มันอาจจะมีความรู้สึกที่ว่าเอ๊ะเป็นไม่มีอะไรน่าสนใจอาจจะไม่มีที่พักไม่มี นะร้านกาแฟอะไรต่างๆตอนนี้ต้องเรียนว่าลำพูนพร้อม เต็มอัตราศึกนะครับเรามีสถานที่ท่องเที่ยวทุก ประเภทนะทั้งวัฒนธรรมทั้งธรรมชาติ อะไรต่างๆเรามีร้านอาหารซึ่งผมเรียนแล้วเมื่อกี้นะ
เจ้า
เจ้า
ฮะเรา 1,400 ปีเนี่ยอาหารพื้นเมือง
อืม
ไม่เป็นสองรองใครแน่นอน
เจ้า
นะครับนอกเหนือจากนั้นตอนนี้เรามีโรงแรม ที่เพียงพอนะฮะมีคาเฟ่มีร้านกาแฟ
เจ้า
สวยๆงามๆต่างๆซึ่ง นะเหมาะสมอย่างยิ่งที่จะต้องไปเช็คอิน ให้ได้สักครั้งหนึ่งในชีวิตนะ
เจ้า อืมเจ้าผู้ประกอบการจากแต่ละจังหวัดที่เพิ่นจะมารวมในงานตอนนี้น่าจะเริ่มทยอยเข้าพื้นที่แล้ว
ครับ
ก็เจ้าท่านผู้ว่า
ครับ
นอกก็เริ่มเตรียมตัวกันแล้ว
โรงแรมเต็มแล้วครับได้ข่าวว่าโรงแรมเต็มแล้ว
โอ้
<laughs> โอ้เ
นะ
วันแรกวันที่22นี่เนาะ
ต็มละ
ครับ
แม่น
ต้องไปแอวกันนะเจ้า
ใช่แล้วก็จะมีกิจกรรมที่แตกต่างกันไปใน
เนาะ
ในแต่ละวันครับ
ทุกๆวันในแต่ละวันอยู่แล้วนะเจ้าก็ถือว่ามี
ครับ
เจ้า
ความพร้อมเกินร้อยในตอนนี้แล้วก็ไปในงานจะคือกว่านี้แหม
แน่นอนฮะ
ท่านผู้ว่ารู้จักว่าคำว่าคือก็เจ้า
แน่นใช่ไหมสนุกหรือ
<laughs> มันยิ่งใหญ่มันอลังการ
ครับแน่นอนครับ
อลังการขนาดเลยเจ้า
เออนะเจ้าแน่นอนเลยว่ามันจะยังคือยังยิ่งใหญ่แต้ๆเลยท้ายนี้ท่านผู้ว่าเชิญชวนพี่น้องประชาชนกันแหมสักหนึ่งรอบสำหรับงาน
น่ะ เจ้า
OTOP ภูมิภาคจังหวัดลำพูนเจ้า
ครับก็ขออนุญาตเชิญชวนนะครับพี่น้อง นะครับทางภาคเหนือนะครับที่รับชมทาง NBT North แล้วก็ทางนักท่องเที่ยวที่รับชม การกระจายเสียงไปทั่วประเทศนะครับก็ 22 ถึง 28 เมษายนนะครับงานมหกรรม นะครับ OTOP นะฮะภาคเหนือที่ลำพูน นะครับตั้งแต่ 4 โมงเช้านะครับถึง 3 ทุ่มนะบริเวณ สถานที่เอกชนหมู่ที่2นะครับบ้านแม่แสนป่าแดด นะครับถนนลำพูนดอยตินะครับตำบลเวียงยองอำเภอเมืองลำพูน นะครับรับรองได้ว่าท่านจะไม่ผิดหวังนะครับในงานมีทั้งนะครับ ในเรื่องการชม สินค้าผลิตภัณฑ์ต่างๆมากมายในเรื่องของการชิมอาหารเลิศรสทั้ง76จังหวัด นะครับในเรื่องของการช็อปนะก็ต้องขออนุญาตให้พก ไม่ต้องพกนะเดี๋ยวนี้ใช้เงิน ไม่เป็นอิเล็กทรอนิกส์หมดแล้ว
อ่
สแกนจ่าย
นะสามารถส
า
เต้าอั้น
แกนได้หมด นะครับก็ขอเชิญชวนนะครับรับรองได้ว่าท่านจะไม่ผิดหวังนะครับ
เจ้า
งานมาในธีมของ นะครับนวัตกรรมภูมิปัญญาท้องถิ่น
อืม
นะครับชมชิมช็อป
เจ้า
อิ่ม จุใจในที่เดียวครับ
นะเจ้าเป็นงานใหญ่ตีห้ามพลาดเลยเนาะก็ถือว่าเป็นงานตีครบทุกอย่างสำหรับ
เจ้า
OTOP เหมือนที่ท่านผู้ว่าได้บอกไปมีทุกสไตล์เฮาต้องมีสตังค์
อันดับแรกต้องมีสตางค์
อันนั้น
ไปเท่านั้น
ก่อน
แน่นอน
เนาะ นะเจ้าแล้วก็พกหัวใจไปให้เต็มร้อย
ครับ
เจ้า
เพราะว่านอกเหนือจากนั้นทางลำพูนจัดเตรียมไว้ให้ทั้งหมดแล้วนะเจ้าวันนี้ขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนท่านสันติธรยิ้มละไมตีได้สละเวลามาอู้จากกับเฮาอู้ถึงงาน
ครับผม
OTOP ภูมิภาคจังหวัดลำพูนเจ้า
ขอบคุณเจ้า
ได้ครับสวัสดีครับน้องออมน้องออมสินครับ
เจ้า
ยินดีครับ
จะได้ก่อเชิญชวนคุณผู้ชมแหมสักรอบหนึ่งกันแล้วกันเนาะห้ามพลาดเลยนะเจ้า22ถึง28เมษายนนี้เฮาไปปะกันตีจังหวัดลำพูนเจ้าเดี๋ยวเฮาย่างกันก้ามเดียวช่วงหน้าปีกมาช่วงสุดท้ายของรายการเจ้า
เจ้า เจ้า
อัปเดต อัปเดตทุกเรื่องราวเรามีเรื่องเล่าทุกเช้า ข่าวคราวที่ไหนใครทำอะไร เล่าเรื่องถูกใจคุณแน่นอน